ท่านผู้ชมข่าวต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2565 ที่โรงแรมอมารีดอนเมือง มีการจัดงานมอบรางวัลนะฮะแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ ครูอาจารย์ศาสนพิธี และนักธุรกิจผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็มีหลายรางวัลเลยนะฮะ Best Award ASEAN Brand Best Product Award รางวัลเนตรอัยรานะฮะแล้วก็มีการมอบทุนสมทบทุนในโครงการของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศด้วยครับโดยดร.พัชรินทร์ ภูลสวัสดิ์นะฮะ ประธานโครงการนะฮะก็จัดโดยดร.อำนาจ หมักสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ประธานมอบโล่รางวัลในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติจากพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติ ซึ่งแขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการเนี่ยนะฮะที่ได้ไปสัมภาษณ์มาจะเป็นท่านไหนบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ของผมครับเป็น NOBE คอลลาเจนนะครับเป็นคอลลาเจนไดเพปไทด์นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับภายใต้เครื่องหมายการค้าเวลเนสคอลลาเจนนะครับซึ่งมีโมเลกุลขนาดเล็กเพียง 200 ดาลตัน ซึ่งประสิทธิภาพของตัวคอลลาเจนไดเพปไทด์ของเราจะดูดซึมได้เร็วและเห็นผลได้ชัดเจนครับผมผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ผิวขาวใสและชุ่มชื่นภายใน 5 วันเป็นต้นไปครับผมช่องทางจัดจำหน่ายของเรานะครับจะขายอยู่ที่ออนไลน์เพจ Official อย่างเดียวแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ
ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับคัดเลือกรับรางวัลนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ